Elite Supercar สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมพามาดูงานซ่อมหนักนะครับ คือการเปลี่ยนเครื่อง Lamborghini Gallardo นะครับ เดี๋ยวเราไปถามช่างซิว่ามันต้องเป็นปัญหาขนาดไหนถึงต้องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องกันเลยทีเดียวนะฮะไปกัน นี่คือเครื่อง Lamborghini Gallardo นะครับที่เรารื้อออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ ตอนนี้กำลังทำการประกอบอยู่นะครับ พี่ตัวนี้มันเป็นปัญหาขนาดไหนครับพี่ถึงต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่
เสื้อเครื่องไปโดนกระแทกอะครับ แล้วก็เราก็เลย มันซ่อมไม่ได้เพราะด้วยจากเป็นเหมือนตัวเสื้อนะครับ
ครับ
ถ้าเวลาซ่อมเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทั้งตัวเสื้อ ซึ่งมันหาของไม่ค่อยได้ เราก็เลยซื้อเป็นเครื่องมือสอง แล้วก็มาเอาอ c เซสซอรี่ด้านข้าง พวกท่อรั่วไอดีอะไรเงี้ยครับ เอามาใส่กับเครื่องตัวนี้ จบกว่าครับ
จบกว่า
ใช่
ก็คือเอาเครื่องมือสองมาประกอบรวมกับเครื่องเก่า
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ หลังจากนำเครื่องเข้าตัว Gallardo อีกทีนะครับ รถมีปัญหาทักมา Elite Supercar ได้เลยครับ สวัสดีครับ